เราจะมา อุ้ย เฮ้ย บวกกันอยู่เลย ถึงเวลามือที่3
Boom. Bam. Bop.
ฟึบ
Bada bop boom pow.
หมดป่ะ เมษายนนี้ก่อนจะไปเล่นน้ำสงกรานต์มาเล่น PUBG Mobile กับผมก่อนนะครับ กับกิจกรรมจัดหนักจัดเต็มในเดือนเมษากับทาง PUBG Mobile นะครับ ยาวๆไปเลยตั้งแต่วันที่ 5 เมษาถึงวันที่ 18 กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของขวัญเติมเงินสุดคุ้มคู่กับ X-Suit นะครับ รับ UC คืนแบบจุกๆกันเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปเล่นชุด X-Suit ignite มาใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ กิจกรรมร้านค้าตะเกียงวิเศษนะครับ เข้าไปซื้อไอเทมครบ 10 ชิ้นในร้านค้ากล่องตะเกียงวิเศษได้รับ UC คืนทั้งหมดด้วยนะครับ เท่ากับว่าจ่ายแค่0 UC เท่านั้น อันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ และในวันที่ 8 เมษายนนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไป login รับชุดถาวรและกรอบรูปม่วนใจกันเลยฟรีๆนะครับ วันที่ 9 เมษายนก็มีชุดปีกพเนจรให้ร่วมกิจกรรมกันด้วย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นชุด X-Suit ignite ที่มาใหม่ให้ทุกคนดูกันดีกว่า ว่าจะเท่จะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับ ไปอยู่กับช่อง GODCAT จ้า จริงๆอยากจะเล่นด่าน มิลาม่านะครับ แต่ว่าผมกดหาห้องมิลาม่าไม่เจอ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ ID ผมมันบั๊กหรือเปล่า แต่หาด่านมิลาม่าอีเวนต์ไม่เจอเลยนะ ก็เลยมาเล่น โอ้โห33 34อุ้ยคนเยอะมากโหดูดิ คนโดดมาเต็มเลย เฮ้ย อะไรวะทำไมยิงไม่โดนไอ้มนุษย์ อ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดน <laughs> อุตส่าห์ซ้อมอุตส่าห์วอร์มจากตอนไลฟ์มาแล้วนะ ตั้ง2 ชั่วโมงทำไมยิงแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า nerf หรือยัง เดี๋ยวมาดูกัน เสียงอะไรวะ อุ้ยอุ้ย ใครมันยิงเราวะ ใครยิงอะ
Boom.
นี่ไงเรา DBS nerf แล้ว จ้าเอ๋เอาหาย ไม่ทำไมไม่โดนเลยเนี่ย อุ้ย มีของปะเนี่ยโอเคโอเคโอเค อุ้ยมีคนมาครับ อย่านะครับ ผมใส่ชุด X-Suit ทำไมมันกระโดดอะไรตึงดึงดึงดึงวะเนี่ยไอ้ข้างๆเราเนี่ยต่างคนต่างกระโดดทุกคนได้ยินปะ เขา <laughs> ทำอะไรกันวะทำอะไรเกรงใจชุด X-Suit ด้วยนะพี่เหลือ7คนจาก30อ่ะทุกคนเหลือ7คน ยิงกันเร็วมากครับไม่ถึง2 นาทีนะคนละตี้ปะเนี่ย แม่งยิงกันเลย นี่ไงเหรอ เฮ้ย damage มันเบาป่ะทุกคนอุ้ยโอ้โหจอดับอีกแล้ว ว้าว เราโยนระเบิดเต้นไอ้นี่มันโยนระเบิดจริง โอ้หลุดมือ อุ้ยโดนไปเนี่ย โอ้โหไอ้นี่มันทำไมมันแม่นจังวะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมครับทุกคน ไม่ โอ้โหโดนนะครับแต่ว่าโดนไม่เต็ม เฮ้ยไม่ตาย อะไรอะ เฮ้ยมัน nerf จริงๆนะเนี่ยผมว่าแต่เรายิงไม่เต็มด้วยครับ เหมือนจะ nerf นะ DPS ผมรู้สึกว่ายิงเบา ไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะข้างหลังจะยิงผมเนี่ย ดูไปดิทุกคนมันกระโดดอยู่กับที่อ่ะ เฮ้ยเรา DPS นะเฮ้ย ไอ้มนุษย์ <laughs> ถึงจะ nerf แต่ก็ยังแรงอยู่นะถ้าแบบยิงเบิ้ลแบบปังๆอ่ะแรงอยู่มันมี warp ข้างหน้าเอาเหลือ2คนแล้วแสดงว่า น่าจะอยู่ฝั่งนั้นแล้วครับเมื่อกี้ เขา warp ไปไหนวะ ไปที่เรือเนี่ย ผมอยาก warp ไปเหมือนกันนะ คนวะน่ะ ไม่ตายได้ไงวะโดนหัวโอ้ my god ยิงไม่ตายครับน่าจะเกาะ3 บวก 3แล้วเหลือคนเดียวแล้วด้วย 1-1 เนี่ย ไอ้มนุษย์ ใครชนะคนนั้นได้จินนี่ ไปไหนเร็ว โอ้โหแล้วเราจะไปเอาจินนี่ไม่ได้แล้วครับเขาน่าจะดักเหมือนกันนะสร้างสถานการณ์ว่าเราแบบอยู่ฝั่งนู้นผมจะอ้อมไปยิงเขาด้านซ้าย มาดูกันว่าเขาจะหลงกลหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าเขาไม่น่าจะออกไปแล้วล่ะ เฮ้ย <laughs> ต่างคนต่างดัก หายไปแล้วครับทุกคนไม่มีการโผล่แล้วเรารอเลยแล้วกันไม่เอาละจินนี่อ่ะ นาย ลงแล้วนะไปแล้วมีคนดักหรือเปล่า เอามีเรือมาฝั่งนี้ด้วยนะครับผมจะขึ้นเรือไปหน่อยแล้วกันไม่รู้มีคนหรือเปล่านะครับเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะทุกคนรถข้างหน้าทำไมมันจอดอย่างนั้นนะ อันนี้มันไม่ใช่รถ drop เลยเนี่ยมันมีคนขับมาจอดเลย เฮ้ย ผมว่ามีคนอยู่บนเรือวะ <laughs> มีเสียงอุ้ยสวัสดีครับพี่ดอม เกือบตาย อ้าว จบช็อต
Bop.
โอ้ยเอ้ยเกือบเอ้ย <laughs> ไอ้มันได้ โอ้แล้วจอดับพอดีครับ ไม่รู้ภาพทันหรือเปล่านี่ไงเรา ไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้แบบจอดับพอดีแต่ยิงเขาได้พอดีนะคือเวลาจอมันดับอ่ะมันจะกระตุกแล้วเสียงมันจะหายนะครับทุกคนแต่ว่าผมยังเห็นภาพอยู่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อสายใหม่ละ เวลาเล่น PUBG มันชอบแบบจอดับโอ้โหกอซ่าอยากได้ AMR อยากเล่น snipe ด่านเนี้ยด่านนี้มันด่านกว้างไง อุตส่าห์มี skin AMR แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือดีกว่านะครับยังไม่ได้ขึ้นเรือเลยเนี่ย ขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้มันสุดสายแล้วนะเรืออีกลำไม่รู้อยู่ไหนครับเอ้ยมันไม่ได้ประกบกันเหมือน รีวิกเหรอ มาไม่มีคนนะครับขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน เรืออีกลำไม่รู้ไปไหนเหมือนกันทุกคน มีคนปะครับ เนี่ยกล่องยังไม่เปิดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเรืออยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยมีรถมามีคนจะขึ้นมาครับ เฮ้ยมีเสียงผม มีคนมาจริง เฮ้ย ปืนอะไรอะ โหมันยิงผมเกือบตาย เอ้า ผมยังบินอยู่เลยครับอันนี้มันสองคนปะเนี่ย <laughs> เนี่ยผมยังบินอยู่เลยทุกคน ไปลงฝั่งไหนวะ เอาละครับเฮ้ยไปลงฝั่งนู้นไปลงฝั่งนู้น ได้เลยเดี๋ยวเจอ นี่แดนบอม โอ้ยนี่มันมาขัดขวางเราว่าเราจะไปเปิดกล่องอ่ะโอ้ยอ้าวเวลาหมดครับชิบหายแล้ว ลงด้วยกันไปเลยเพื่อน เอากำโอ้โหมีคนอีกโอ้โห ว้าว เฮ้ยเกือบตาย ตีเดียวกันปะเนี่ย <laughs> โอ้ย snipe มันยิงครับเอ้า snipe เป็นคนละตี้ครับเขาคนละเรา โอ้ยแล้วมีคนอยู่เฉยเลยคือเมื่อกี้เฮ้ยแต่ว่าผมมีพรมอยู่นะ ผมจะขี่พรมพิเศษไปได้ไหมถอยก่อนแล้วกันนะครับผมไปก่อน เราต้องเข้าวงด้วยทุกคน ไปละไปละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ ไปละแล้วพรม nerf ด้วยนะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับพรมมันบินช้าลงนะครับมันจะบินขึ้นช้าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่ว่ายังพุ่งเร็วเหมือนเดิมนะแล้ววงคือแบบหนีไปเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยไม่มีรถเลยเหรอฝั่งถนนเอาละครับทุกคนวงหนีไปฝั่งนู้นแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่มีรถเลยอะถนนอะไรเนี่ยโอ้โห airdrop ใครวะนะเมื่อก่อนมันไม่มีนะไอรถเนี้ยไอเวสป้า อันนี้น่าจะอัปเดตนะครับนี่ดูชุดเราชุด X-Suit แต่ขี่เวสป้า <laughs> เฮ้ยมีรถขับไปด้วยโอ้ยแล้วมีคนใช้ P90 ครับมาแล้วครับ ไอ้บ้านซัดกันแล้วครับปล่อยไป วงไปอยู่กลางสะพานด้วย เราจะไม่แจมตรงบ้านนะมันอันตรายนะครับ เราจะมาอุ้ย เฮ้ย บวกกันอยู่เลย ถึงเวลามือที่3 เฮ้ยแค่น็อกอยู่เลยครับอุ้ยอุ้ย นี่เอาระเบิดเต้นไป บอกเลยครับใส่ชุด X-Suit แล้วยิงคมขึ้นเอา โดนเต้นเราแล้วนะยังแค่น็อกอีกเหรอ ถึงเวลาแล้วครับทุกคนเทคนิคลับ ฟึบ หมดปะ อุ้ยฝั่งนู้นมีคน <laughs> บอกแล้ว ใส่ชุด X-Suit แล้วยิงคม อุ้ยกระสุนกอซ่ามาไอคนนี้เขาใช้กอซ่าใช่ไหมเนี่ย มาได้แล้วได้กระสุนกอซ่าแล้ว ใจเย็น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 เราต้อง save หน่อยครับตอนนี้ผมจะรอเลยนะครับรอให้วงบีบไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเนี่ยวงมันไปตรงไอ้สะพานเลยอะ ผมว่ามันจบไอ้ตรงนั้นให้เลยว่ะเราขับไปก่อนดีกว่าไหม ไปแล้วนะครับ ไปจองก่อนผมจะไป บนเขาฝั่งนู้นดีกว่าไอ้ฝั่งนี้มันมีคนไอ้คนนี้เข้าวงไปแล้วเหรอเฮ้ยอลาดินขี่ผม <laughs> ดูดิมีคนขี่ผมอยู่ สวัสดีครับพี่โอ้แล้วมันเดินมีคนด้วยโอ้โหแล้วมีคนขับรถ ทำอะไรกันครับ airdrop อยู่ตรงสะพานเอา วแล้ววงไปสะพานจริงด้วยเห็นไหมผมบอกแล้ว ถ้าเกิดว่า airdrop อยู่ตรงไหนแสดงว่าวงอยู่นั้น งั้นเราก็ ลงเลยละกัน ขออยู่ใต้สะพานหน่อยละกันเป็นเด็กใต้สะพาน มีคนไหมเนี่ย ผมจะโดนยิงปะวะ เอาบ้านเห็ดมีคน ฝั่งนู้นข้ามมาแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าวมีคนครับ MG เนี่ยมีคนยิงสไนด้วย เฮ้ยขี่ผมไปแล้วครับน่าจะคนที่ยิงสไนหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เหลือ8คน <laughs> คือมีคนจองพื้นที่หมดแล้วนะทั้งแบบเนี่ยขี่พรมแล้วก็ฝั่งนู้นไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า แล้วก็บ้านเห็ดเนี่ยมีคนอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามีแต่เราหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูวงนะครับเราค่อยไปเพราะถ้าเราไปตอนนี้ไม่น่าจะได้นะเอ้าเฮ้ยสไนยังอยู่เลย ชิบหายละสไนยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลย เฮ้ยมีคนขับรถไปชาร์จ เอาแล้วทุกคน รอครับรอเราจะต้องใจเย็น นั่นไงปล่อยเขายิงกันไปก่อน มันอยู่นอกวงไม่ใช่เหรอนะ ไปทำอะไรกันอะ ปล่อยเขาจัดการกันไปก่อนนะครับเราจะเป็นมือที่3โอ้โหแล้ว วงข้ามไปฝั่งนู้นว่ะทุกคน แย่ละมันจะมีคนอยู่ใต้สะพานฝั่งนี้ไปด้วย จะบอกนะผีเก้าอุ้ยผีเข้าสูตรยิงควัน อย่าบอกนะมันมีคนอยู่ใต้สะพาน เจ๊เอ๋ไม่มีสไนไปยังวะ อุ้ย มีลูกซองอยู่บ้านเห็ดไอ้ฝั่งนี้มันไปยังวะมันมีสไนยิงเก็บเสียงอยู่นะแต่ไม่เห็นแล้วครับ หรือว่าเขา ว่ายน้ำเหรอ บ้านนั้นคือยังอยู่ในวงอยู่เลย เนี่ยบ้านเห็ดมีคนอ่ะ ผมไปไม่ได้นะ เนี่ยครับเห็นไหมมันมีคนไอ้หลังคา เขาปีนหลังคาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรา โอ้โหแล้วเราจะ เล่นยังไงวะเนี่ยต้องปูสโมกแล้วสโมกมี2ลูก ผมดูละทุกคนเราจะว้าไป ใช้เทคนิคลับฟึบ วิเลย <laughs> เลย เฮ้ยบ้านเห็ดไปไหนแล้วอะเดี๋ยวนะมันเหลือ4คนนะเนี่ยอย่าบอกว่าไม่น่าจะใช้ตี้เดียวกันนะ บ้านนู้นก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับโอ้โหแล้วรูเราคือแบบโล่งจัดเลยอะ ตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องทำคือ รอดูวงแล้วครับเพราะว่าวงมันไปบ้านเห็ดด้วย คนปะเนี่ย โดนหัวครับแต่ไม่ตาย เนี่ยบ้านเห็ดมันน่าจะมีคนอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนู้นมีแค่คนเดียวที่เรายิงเมื่อกี้ จะบอกว่าบ้านเห็ด3คนนะ3-1-1ครับตอนนี้ เอาละ คือเราไปต่อไม่ได้เนี่ยเราต้องวาไปบ้านเห็ดอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราไปตรง ข้างหน้าคือมันโล่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วคนนี้เขาก็ต้องเข้าวงเหมือนกัน ต้องรอดูวงบีบอะเราไปพร้อมวงแล้วสโมองเราไม่มีแล้วอะ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าใครจระเข้ขึ้นจากน้ำไอ้บ้าเกือบโดนจระเข้ฉกน่าจะคุณตี้แล้วล่ะเรารอเลยเนี่ยไอ้บ้านเห็ดเนี่ยมันจะยิงไหมนั่นไงยิงแล้ว เฮ้ยมันยิงแล้วทุกคนเราต้องไป ไอ้บนหลังคาปะเนี่ยเฮ้ย โอ้ไม่ตาย-70นะครับโอ้โหยิงโดนหัวนะเมื่อกี้แต่ว่า ยิงแบบคอเคสไม่โดน คือแบบผมคิดว่ามันมีหลังคาแหละเพราะว่าเมื่อกี้เสียงปืนแต่พอว้าไปมันไอตัวหน้าต่างมันมายิงก่อนไง เสียเลือดกับไอตัวหน้าต่างนี่แหละครับ จริงๆนะเมื่อกี้ถ้าเราไม่โดนตัวหน้าต่างยิงเรายิงคนนี้ทันนะเนี่ย เราเสียเลือดกับตัวหน้าต่างเนี่ยคนนี้ยิงเราไม่โดนแล้วเรายิงแบบคอเคสเอื้อ เรียบร้อยครับได้ที่2นะ <laughs> เสียดายว่ะ อีกนิดเดียวเองอะ-70แล้วนะครับอุตส่าห์ยิงโดนหัวละ ใส่ชุด X-Suit แล้วแบบพลิ้วมันทรงพลังแบบนี้แหละทุกคนเสียดายรอบนี้ไม่ได้ใช้ AMR นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรที่2ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับชุด X-Suit ของเราถึงจะไม่ได้ใช้ AMR ก็ตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้าเกิดว่าคลิปหน้ามีโอกาสได้ใช้เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับวันนี้ก็พอแล้วแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม